ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
เป็นของธรรมดาเนอะ
ดิฉันก็จกเปิบจกเปิบไปเรื่อยนะคะวันนี้ค่ะแขกรับเชิญของเราเป็นคู่รักดาราคู่หนึ่งเรียกว่าเราไม่ได้ยินข่าวคราวเขามานานแล้วเหมือนกันนะ
ครับ จะว่าไปว่าตั้งแต่เขาแต่งงานจนกระทั่งตอนนี้นะครับลูกกำลังโตน่ารักเชียวไม่เคยเห็นออกรายการไหนเลยนะ
และวันนี้นะคะพิเศษสุดสำหรับสมาชิกหลังคาเดียวกันเลยค่ะ
โดยเฉพาะครับ
ถูกต้องค่ะวันนี้จูงมือมาทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกทั้งครอบครัวเลยนะคะขอต้อนรับคุณปูอนุวัฒน์คุณขวัญฤดีและน้องหยดน้ำณัฐดาพรนิวาสวงศ์ค่ะ
คุณลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่คุณลูกโอ้น่ารักจริงๆ
สวัสดีค่ะโอ้โห อุ้มกันมาเลย
อุ้มมาเลยค่ะ
เลย
พาตุ๊กตามาด้วย
ไม่เจอน้องขวัญนานมาก
นานมากค่ะ ตั้งแต่หยดน้ำเล็กๆ
นะ
ใช่เคยไปที่บ้านครั้งหนึ่งดิฉันเคยไปที่บ้าน
เลยค่ะ
อ๋อไปเยี่ยมถึงบ้านเลยเหรอ
ไปเยี่ยมตอนนั้นหยดน้ำยังเป็นเบบีอยู่เลย
ตอนนี้หยดน้ำตัวใหญ่ขึ้นเยอะ
ค่ะ
ใช่ตอนนี้เป็น
แล้ว
ค่ะ
หยดใหญ่เลยกี่ขวบแล้วคะ
มาค่ะ
กี่ขวบแล้วคะ
ตอนนี้กี่ขวบแล้วลูก
กี่
กี่ขวบ
หยดน้ำ
ขวบแล้วคะคนสวย
แล้วครับ
5
5
5 ขวบแล้ว
ขวบค่
ขวบ
เหรอโอ้โหโตเป็นสาวแล้วนี่คุณปูยังเห็นปะปลายใน
ะ
ยังพอเห็นบ้างสำหรับคุณปู
ทีวีบ้างนะละครเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับส่วนน้องขวัญหายไปเลย
ก็
กี่ปีแล้วที่ไม่ได้เล่นอะไร
ขวัญก็มีเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าจะไม่เยอะมากเพราะว่าส่วนใหญ่ขวัญจะเลี้ยงลูกค่ะ
ตอนนี้หัวแก้วหัวแหวนอยู่ตรงนี้นะน้องหยดน้ำหยดมาเลยตอนนี้เกาะคุณพ่อ
เป็นศูนย์รวมใช่ไหมเป็นศูนย์รวมความรัก
ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นในบ้านนะครับในบ้านตอนนี้ก็จะมีรูปหยดน้ำเต็มไปหมดเลย
<laughs> ขี้อายค่ะ
อืมครับ
เพราะเป็นหัวแก้วหัวแหวนสติกเกอร์หยดน้ำแปะไว้หลายมุมเลย
ใช่ค่ะ
นะครับคำถามแรกเลยเราจะถามว่าสติกเกอร์นะครับรูปหยดน้ำที่ติดอยู่ที่ประตูกระจกหน้าบ้านนี่นะครับคือรูปไหน
หยดน้ำช่วยแม่ดูหน่อยลูกเร็ว
โอ้ยหยดน้ำ
โอ้ย
โอ้
1 อัน 2 อัน 3เดี๋ยวหนู่ชูนะคะ
นี อ่ะ 1 2 3มาหยดน้ำชูด้วยหยดน้ำชูด้วย
ชูด้วย เราไปดูของจริงนะครับว่ารูปหยดน้ำที่อยู่ในบ้านนิวาสวงศ์นั้นนะครับเป็นรูปที่เท่าไหร่ครับ โดนแน่ๆ
อันที่3โอ้ยถูกต้อง โอ้โห เก่งจังเลย ให้ถูกด้วยนะทั้งครอบครัวได้ใจเราไป
เดี๋ยวพักให้กินน้ำแดงสักแก้วนะตอนนี้ทำท่าจะหยิกหลังคุณพ่ออยู่นะ
ดิฉันว่าแบตอาจจะโลเล็กน้อยนะคะขอชาร์จแบตแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ
ครับสักครู่ครับ
แรกเลยก็จากละครเรื่องดารายันค่ะ
ก่อนหน้านั้นเคยเห็นหน้ารู้จักกันมาก่อนไหมคะ
ได้ยินชื่อครับคุณขวัญฤดีกลมกล่อมยังไงก็ต้องเคยได้ยินใช่ไหมพี่
ใช่
แต่ไม่เคยเห็นหน้า
ไม่เคยฮะไม่เคย
มาเจอกัน
เพราะว่าจริงๆแล้วปูอยู่ เมืองนอกมานานด้วย
ใช่ใช่แล้วก็
ไม่ค่อยรู้จักดาราไทยเท่าไหร่
ครับแล้วก็ผมส่วนใหญ่เมื่อก่อนนี้จะสนใจแต่กีฬาฮะ
ครับ
ก็เลยไม่เคยดูละคร ขอโทษนะครับ
อืม
ไม่เป็นไร ของขวัญเนี่ยเคยเปิดเรื่องจุดนัดฝัน ซึ่งเป็นเรื่องแรกของพี่ปูอะค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็เปิดผ่านๆก็ดูใช่ไหมคะตอนนั้นก็ดูโอ้พระเอกคนนี้เหรอก็พระเอกใหม่ก็ไม่ได้สนใจอะไรค่ะแล้วก็เปลี่ยนช่องค่ะเพราะว่าไม่เห็นหล่อเลยก็เปลี่ยนช่อง
อืม
อ๋อ
ไม่เห็นหล่อเหรอเอ้ยพูดผิดพูดใหม่ได้นะ
จริงๆค่ะจริงๆค่ะแล้วก็เปลี่ยนช่องไปก็ไม่คิดว่าจะได้มาเจอได้มาเล่นด้วยกันค่ะ
วันหนึ่งที่มาเจอกันเลยวัน
อืม
ค่ะ
แรกเลยเจอกันที่เกาะเปิดกล้อง
ที่ ใช่ค่ะที่บริษัท Exact ค่ะ
เป็นไงครับวูบแรก
คือเอางี้นะคะขวัญกับพี่นกสินใจเนี่ยมากันก่อนใช่ไหมคะมาถึงก่อนก็มาคุยอะไรกัน
มาถึงกอง
เรียบร้อยเสร็จสักพักหนึ่งได้ยินเสียงเข้ามาแต่ไกลเลยค่ะเสียงแหบๆเลยนะคะ
ค่ะ
แบบเราก็นึกภาพตอนนั้นไม่ได้นึกภาพอะไรเขาไว้ในใจเลยอะค่ะก็นึกภาพ เอ๊ะเสียงแหบๆแบบนี้คงไม่ใช่พระเอกแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ปรากฏเดินโซซัสโซเซมา แบบว่าเขา
ทำไมครับ
พี่ปูทำไมนะวันนั้นน่ะ
คือจริงๆนะปูไปก่อนพี่
อ๋อเขาไปถึงก่อน
<laughs> แต่ไปอยู่
ไปนอนอยู่ที่ไหน
อีกห้องหนึ่ง <laughs> คือตอนนั้นปูมีผับอยู่ที่ RCA ครับตั้งแต่นานแล้วนะฮะแล้วก็พอดีกระจกแตก
ค่ะ
ผมก็เลยต้องนั่งเฝ้ายามถึงเช้า
โอ
ฮะก็เล้ยแบบ
อ๋อคุณเป็นเจ้าของผับหรือคุณเป็นยาม
ก็คงเป็นยามไปด้วยแหละพี่วันนั้น <laughs> แล้วก็
ก็เลยนั่งเคลียร์เรื่องกระจกถึงเช้า
ฮะ ก็นั่งไปก็อาจจะมีทานเหล้าไปกับเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้ว
ดิ้งเดิงไป
เอ๊ะกระจกแตกมาถึงปัจจุบันนี้เลยเนาะปัจจุบันก็กระจกแตกอยู่ใช่ไหม
ไปถึงก็เลยแบบ
อ๋อยังเฝ้าถึงเช้าอยู่แล้วฮะ
ก็เลยกลายเป็นว่าวันนั้นต้องไปกองแบบสโลสเล
ใช่คือไม่ได้นอนไปเลยนะ
ในสภาพเสียงแหบเล็กน้อยและอาการ
เหมือนกับแห้งๆมาค่ะมันก็โอ้โหเนี่ยเหรอพระเอกที่จะเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือรู้ว่าเขาเหมือนกับเขาเป็นแบบพระเอกแนวไฮโซหน่อยๆนะคะ
มีค้างๆมา คุณหนูคุณหนู
ค่ะคุณหนูคุณหนูหน่อย
เป็นแบบค่ะค่ะใช่ค่ะแต่ว่าโอ้โหสภาพเขาเอ๊ะแล้วเราจะเล่นกับเขาได้หรือเปล่าเนี่ยเหมือน ท่าทางดื่มเหล้าเก่งน่าดูเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นบอกว่าตอนแรกเนี่ยไม่กล้าคุยกับคุณปูเลยทำไมคะคุณปูน่ากลัวเหรอคะ
ใช่ค่ะ หนึ่งนะคะก็คือเขาเป็นผู้อาวุโสผู้ใหญ่นะคะ
ค่ะ
แก่
ผู้ใหญ่กว่า
อายุเยอะกว่าเรา
อายุเยอะกว่าเราค่ะแล้วก็เป็นเพื่อนพี่บอยด้วยค่ะ
อ่า
บอสเลยนะ
เป็นเพื่อนเป็นบอสเลยค่ะ
เป็นเพื่อนบอสอีกต่างหาก
แล้วก็เป็นเด็กน้องอีกต่างหากค่ะ
เออ
แล้วขวัญก็เป็นแบบว่าตัวเล็กๆคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่กล้าเข้าไปคุยเพราะคิดว่าคุยกันไม่รู้เรื่องเพราะคนละแนวอะค่ะ
ค่ะ ต้องคนละแนว
อ๋
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แน่ๆ
อแล้วมาคุยกันรู้เรื่องเมื่อไหร่ล่ะ
ก็ ยังไม่รู้เรื่องเลยพี่
ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้เรื่องนะ
อะไรทุกวันนี้ยังบอกไม่รู้เรื่องอีกเหรอ เห็นบอกว่าพอเริ่มงานกันได้สักพักหนึ่ง
ครับ
เริ่มได้มีโอกาสทำงานร่วมกัน
ค่ะ
ทุกวันเจอกันทุกวันทุกวัน
ในสภาพที่ดีกว่าที่เห็นวันแรกนะเขาจะเป็นอย่างนั้นทุกวันก็คงจะแย่นะ
โอ้ ใช่ค่ะพอดีวันนั้นยังไม่ได้ถ่ายละครนะคะวันนั้นเป็นวันไหว้ค่ะเป็นพิธีไหว้ก่อนเปิดกล้องแ
ครับ
ค่ะ
ต่พอวันที่ถ่ายละครเขาก็เป็นคนละคนเลยค่ะมามาดดีเลยนะคะแบบหล่อใช่ค่ะแบบ
ใสปิ๊ง
เห็นไหมบอกแล้วว่าวันนั้นกระจกมันแตก
ใช่
พูดจาก็เพราะตลกเข้ากับคนได้
ค่ะเป็นคนสุภาพสุภาพค่ะ
เริ่มหันมามอง
แล้วรู้สึกว่าตอนนั้นปิ๊งเลยไหมคะ รู้ไหมว่า
คิดไหมเขาจะมาปิ๊งเรา
คิดไหมว่าเขาจะมาปิ๊งเรา
โอ้ยไม่คิดเลยค่ะพี่แหม่มพี่แซมไม่เคยคิดเลยค่ะเพราะขวัญบอกแล้วว่าสังคมของพี่ปูกับของขวัญเนี่ยมันคนละอย่างกันเลยอะค่ะ
อืม
ไม่กล้าคิดด้วยค่ะ แล้วก็ไม่เคยคิดด้วย
ทำไมมันคนละอย่างยังไงครับ
ก็อย่างว่าขวัญแบบว่าคือขวัญก็ทำงานเสร็จแล้วก็กลับบ้านค่ะทำงานเสร็จก็กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ของเขานี่เพื่อนเขาเยอะใช่ไหมคะแล้วก็สังคมเขาก็เหมือนกับว่า
ทำงานกลับบ้านทำงานกลับบ้าน ค่ะ
ยังไงอะไม่ตอนนั้นมีความรู้สึกว่า เพื่อนเขาเยอะมากอะค่ะ
ช่วงนั้นเจอพี่แซมบ่อยมากเลย
พี่มุก
อ๋อคุณอยู่กลุ่มเดียวกันเหรอคะ
วันนั้นเฝ้าร้านอยู่ด้วยกันเนี่ยที่กระจก้แตกใช่ไหม
โอ กระจกแตกนะแล้วก็ไม่บอกแหม
นั่นแหละค่ะ
เฝ้าร้านมันอยู่หน้าเห่าอยู่หน้าร้าน เฝ้าอยู่
แล้วสาวๆเขาเยอะด้วยนะคะช่วงนั้นน่ะมีความรู้สึกค่ะใช่ค่ะ
ฮอตฮอต
โอ้ยคิดไปเองครับไม่มีครับไม่มี
เอ้ย
ไม่เกี่ยวกับผมนะ
แล้วคุณปูล่ะคะตอนนั้นรู้สึกปิ๊งคุณขวัญหรือยัง
ตอนแรกก็ยังนะฮะเพราะว่าก็ทำงานด้วยกันเฉยๆแต่ว่าแต่ละยันเนี่ยเราถ่ายจริงๆคือยันเช้าฮะได้รู้จักกันมากขึ้นครับก็ได้เห็นตัว
มีโอกาสได้
ได้พูด
ตนจริงๆ
คุย
คุย
ว่าเขาเป็นยังไง
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเริ่มไปสนิทสนมกันตอนไหนอะ
ประมาณ2 เดือนนะคะพี่ปูเนาะที่สนิท
นี่เริ่มเล่นยิมนาสติกแล้วฮะลูกคุณ เริ่มแล้ว
ไม่คือตอนแรกนะคะตอนแรกก็คุยกันเป็นกลุ่มก่อนก็มีพวกพี่ท็อปพี่ท็อปดารณีนุชพี่หนุ่มกรรชัยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหขาเมาส์โอ้โห
เป็นตัวเชื่อม
ค่ะก็คุยกันไม่มีอะไรพอหลังๆไงคะก็เริ่มเหลือกัน2 คนเพราะพี่คนอื่นเขาไปเข้าฉากกันหมดค่ะ
ค่ะ
ก็เหลือขวัญกับพี่ปูก็นั่งคุยกันก็มีความรู้สึก ตอนนั้นก็ไม่ได้แบบว่าคุยกันแบบจีบอะไรเลยนะคะคุยกันปกติค่ะเหมือนเพื่อนร่วมงานที่คุยกันแต่มันไปได้เรื่อยๆค่ะคุยกันไปได้เรื่อย
ค่ะ
มันไดอะล็อกมันไม่จบสักทีเนาะ
คุยไปคุยมาจนได้ชวนกันไป
ๆใช่ค่ะ
เที่ยว
กินข้าว
ข้างนอกกินข้าว
อุ้ยยังค่ะก่อนไปเที่ยวนะคะมีวีรกรรมก่อนค่ะ วันวาเลนไทน์จำได้ไหมพี่ปู
อ๋อจำได้ครับจำได้
ก่อนที่จะมีเดทกัน2 คนนะคะวันนั้นวันที่14 กุมภาพี่ปูเขาก็บอกว่าเขามีงานที่ร้านเขาเนี่ยค่ะที่กระจกแตกเนี่ยค่ะเขาจัดงาน วันวาเลนไทน์เขาก็บอกว่าเนี่ยไปด้วยนะพอดีวันนั้นไม่มีถ่ายไงคะก็กลับมากรุงเทพไปที่ร้านด้วยขวัญก็รับปากไปอย่างนั้นแหละค่ะเป็นคนที่ปฏิเสธใครไม่เป็นอ่ะไปเสร็จแล้วก็อยู่ที่บ้านก็บอกคุณแม่บอกผมไม่ไปหรอกไปที่ร้านเราไม่เคยไปเที่ยวแบบผับเพิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วไปจะไปนั่งคุยกับใคร
ค่ะ
ทำตัวไม่ถูก
ทำตัวไม่ถูกค่ะเดี๋ยวไปทำไปเปิ่นๆไม่ไปค่ะ
ถึงวันจริงๆไม่ไป
แล้วก็โทรมาตามค่ะโอ้ยหนุ่มโทรมาตามขวัญก็คิดว่าถ้าเขาอยากจะให้เราไปจริงๆเนี่ยเขาจะต้องโทรมาตามเราที่บ้าน
มีเล่นตัวเล็กน้อยนะ
แล้วโทรมาตามที่เราหวังไหม
โทรมาค่ะโทรมา
ตามที่เราคาดเลย
ที่ว่าจะไม่ไปไม่ไปแต่แต่งตัวแล้ว
ใช่ค่ะ
<laughs> ประมาณนั้นนะไม่ไปหรอกฉีดน้ำหอมไปไม่อยากไปเลย
แต่งตัวคอยแล้ว
ทั้งตัวเลย
มันก็ต้องมีบ้างละคุณแห
นั่นแหละค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
นะคะจะได้ไม่เขาจะได้ไม่รอนานเวลาเขาโทรมาตื้อค่ะ
ม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นิดนึงเขาโทรมาจนได้
เสร็จแล้วก็โทรมาจนได้ค่ะก็เลยอัพไปก็ไปค่ะ
ออกมาเจอกัน
ออกมาเจอกันที่ร้านเขาค่ะ
ค่ะ
ก็ไปนั่งเขาก็ดีค่ะแบบว่า take care ดีแบบ เพื่อนเยอะนั่งโต๊ะยาวเลยนะคะจำได้ตอนนั้นก็โอเคเขาก็มา
ค่ะ
take care เรา ไม่รู้เข้าข้างตัวเองหรือเปล่านะคะเขาจะมานั่งคุยกับเราบ่อยอะค่ะ เสร็จแล้วนะคะพอวันรุ่งขึ้นเราต้องไปถ่ายละครดารายัน ตอนนั้นเลิกประมาณตี 3ขวัญก็ขับรถกลับบ้านใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนเช้ากองถ่ายนัดเช้ามากประมาณตี 5 ที่หน้าบริษัทเพื่อ
โอ้โห
นอนชั่วโมงหนึ่งอะ
ที่จะนั่งรถตู้
ค่ะ
นั่งรถตู้ไปถ่ายละคร นี่ค่ะชายหนุ่มเอาดอกไม้มาให้ค่ะ
ไปซื้อมาเลยช่อใหญ่
เป็นดอกทิวลิปด้วยนะคะพี่แซม
โอ้โหลงทุนไปซื้อมา
สีอะไรคะ
สีชมพ
ขนาดนั้นูเลย
เออสีแดงค่ะ สีแดง
อู้หวานมากๆ
สวยมากค่ะห่อแบบสวยมากเลย เอามาให้ขวัญโหนดีใจมากเลยแบบพวกพี่ท็อปอะไรเขาก็แซวกันไงคะ
ฮือกันทั้งกองเลย
ค่ะใช่ใช่ค่ะ พอนั่งรถตู้เขาก็บอกว่าเนี่ยเออให้นะวันวาเลนไทน์แต่ไม่เขาไม่ได้ซื้อเองหรอกนะ มีคนให้เขามาอีกที
อ้าว
ซึ่งก็คาดเดาได้เลยว่าคงไม่ใช่ผู้ชายแน่นอนที่ให้เขานะคะดอกทิวลิปต้องเป็นผู้หญิงใช่ค่ะ
ต้องเป็นผู้หญิงที่หวานพอสมควร อืม
ขวัญก็เขาก็ยังตอนนั้นก็ไม่อะไรหรอกค่ะ ก็คิดว่าเขาก็ยังดีที่ว่ายังนึกถึงเรา
เล่าความจริง
ใช่แล้วก็บอกความจริงของเราไม่ใช่มาแบบว่าซื้อมาให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามารู้ที่หลังอะนะคะขวัญก็เออแสดงว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนตรงดี
เออ ค่ะ
แต่ที่มันคุ้นเคยจริงๆก็คือตอนที่เริ่มไปดำน้ำ
ดำน้ำ
ก็พี่งัดฮะพี่งัดสุพลนะครับก็ชวนไปดำน้ำนะฮะก็จับพวกเราไปเรียนกันแล้ว
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้เรียนทั้งคู่เลย
บังเอิญผม ฮะยังไม่ได้ดำน้ำครับ
ไม่เป็นเลยค่ะ
การเรียนดำน้ำก็ต้องมี buddy กันสิสองคนต้องเรียนด้วยกันนะ
ใช่ ครับ
ค่ะ
ก็เลยได้เป็น buddy กันพี่
คือคนอื่นเนี่ยเขาเป็นหมดแล้ว
ค่ะเขามี
ฮะ
เหลือคุณสองคนไม่เป็น
คู่กันแล้ว ค่ะ
ใช่ครับ
ก็เลยต้องไปเรียนด้วยกัน
คือเลือกที่จะเป็นคู่กันหรือมันไม่มีคู่พูดเอาชัวร์ๆก่อน
โอ้ยไม่ได้เลือกเลยค่ะ ถูกบังคับแบบ ก็คนอื่นเขามีคู่ไปแล้วอะค่ะ ก็เหลือสองคนก็ต้องคู่กัน นะคะ
ใช่
ค่ะ
นะคะ
ครับครับ
เขาเรียกว่าคู่แล้วไม่แคล้วกันว่ากันนะ
ใช่ยังไงก็แล้วแต่นะว่าต้องมาคู่กันจะได้
เพราะดำน้ำก็ต้องดำเพราะว่าการดำน้ำคู่กันหมายถึงว่าถ้ามีปัญหาอะไรการช่วยเหลือช่วยชีวิตการช่วยเหลือกันแก้ปัญหาเฉพาะหน้าใต้น้ำต้องเรียนคู่กัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าตายก็ตายด้วยกันนะ
มันก็เลยยิ่งเข้าใจกันมากขึ้น
ค่ะ
ก็เลยกลายมาเป็นแฟนกันตอนไหนอะ
ก็หลังจากดำน้ำใช่ไหมคะ ก็อันนี้ก็สนิทกันอีกระดับหนึ่งแล้วค่ะ เพราะเป็น
ค่ะ
buddy กันแล้วนะคะ พอหลังจากนั้นก็เริ่มนัดทานข้าว ไปดูหนังค่ะ ไปดูหนัง
อืม
เดทครั้งแรกค่ะ พี่ปูโทรมาที่บ้าน ชวนแบบว่าเขาก็ชวนตรงๆกันนะคะเขาก็พูดของเขาตรงๆว่าเออเนี่ย ไปออกไปดูหนังกันดีกว่า ค่ะ ก็เลยไปเจอกันที่ World Trade Center
เอ
อืม
ค่ะ
ต่างคนต่างขับไป
า
ครับ
ต่างคนต่างขับไปแล้วก็ไปเจอกัน
แล้วเริ่มที่จะมานั่งคันเดียวกันเมื่อไหร่
โอ้โห
หมายถึงเป็นแฟนกันอะเมื่อไหร่
เออ
ยิงตรงไปไหม
อ๋อวันนั้นเลยมั้งใช่ไหมฮะ
ก็หลังจากวันนั้นแหละคุณ
ก็วันนั้นเลยเหรอพี่
ขวัญก็จอดรถไว้ที่ World Trade เลยค่ะ แล้วก็ขึ้นรถพี่ปู
ถ้าไปเดทกันสองคนนี่นะเขาก็เป็นแฟนกันแล้วนะ
พอดูหนังเสร็จแล้วก็มานั่งทานข้าวกัน ทานข้าว
อะไรในตัวของคุณปูที่ทำให้คุณขวัญตกลงว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่กับคนนี้แหละ
ความเป็นคนเปิดเผยของเขามั้งคะ เป็นคนเปิดเผยแล้วก็เป็นคนตรง ซึ่งขวัญไม่เคยเจอแบบนี้ค่ะ ก็วันนั้นพอดูหนังเสร็จพอทานข้าวเขาก็บอกว่าเออเนี่ย ชอบเราเนี่ยพี่ปูอะชอบขวัญนะ ค่ะขวัญก็บอกว่าเหรอตกใจเล็กน้อยค่ะเหรอคะขวัญก็ชอบพี่ปูเหมือนกันค่ะ
น่า
ก็เป็นคนตรงเหมือนกันค่ะ
นึกว่าจะไม่บอกแล้ว
ไม่ได้หรอกค่ะโอ้โหนานๆจะมีหลงมาสักคนนึง จริงๆค่ะก็คือขวัญประทับใจเขามาตั้งนานแล้วไงคะแต่ไม่คิดว่า เขาจะมาเลือกเราเป็นแฟน ค่ะ ก็เลยบอกกันตกลงเป็นแฟนกันวันนั้นเขาก็อธิบายเลยนะคะ บอกว่าเนี่ยนะเราก็ตอนแรกเนี่ยเราเป็นคนรู้จักกันเฉยๆเราเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็อีกข้างหนึ่งเราก็เป็นแฟนกัน แต่ว่าเรายังไม่ได้เป็นคู่รักกันนะ ก็คือเราเป็นแฟนกันก่อนเราศึกษานิสัยใจคอกันก่อน
ค่ะ
ว่าไปด้วยกันได้ไหมถ้าไปด้วยกันได้แล้วก็ค่อยเป็นคู่รักกันอธิบายให้ฟังแบบนี้ค่ะ
และอะไรในตัวขวัญทำให้คุณปู มั่นใจว่าเออนี่แหละ
ถึงผ่านไปถึง step 3 ได้ฮะจากเพื่อนร่วมงานจนกระทั่งมาเป็นแฟนจนกระทั่งมาเป็นภรรยาตัดสินใจตรงไหนฮะปูบ้างปู
คนนี้แหละใช่
ครับก็ขวัญก็เป็นคนตรงๆนะฮะเป็นคนตรงมีอะไรก็พูดเป็นคนง่ายๆนะฮะแล้วก็ เป็นคนไม่เรื่องมากกับพี่นะผมดูแล้วมันคุยกันได้อะไรกันได้แบบสื่อสารกันเข้าใจนะ
เท่านั้น
แล้วก็น่ารัก
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้แต่งงานกันมากี่ปีแล้วคะ
6 ปี
6 ปี 6 ปี
ใช่
6 ปี
ครับ
เท่ากับอายุลูกอ่ะง่ายๆเพราะว่า
ค่ะ
ลูกห้านะฮะครับ
ก่อนหน้านั้นลูก 5
ของผมนี่เปิดปุ๊บติดปั๊บนะฮะ
ไอ้
อยู่ด้วยกันมา6 ปีจนลูกมาถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องจำได้กันทุกเรื่องแน่นอนนะว่านอนอยู่ด้วยกันทุกวัน ทุกคืนคำถามถามว่า ชุดนอนของน้องขวัญ ชุดไหน
ให้ลูกช่วยไหมชุดนอนอันไหนเป็นของมามี
ช่วยกันหน่อยสิ
จำได้เปล่านี่มีไม้ปิงปองให้หยดน้ำด้วย1 2หรือว่า3 1 2 3
1 2 3
คืออะไรคะ
เบอร์3
เบอร์3
ใช่เปล่าแม่เพราะถ้าเกิดเสื้ออย่างนี้ส่วนใหญ่ขวัญก็จะไม่ค่อยใส่สีเดียวขาวๆที่ไม่มีลายลูกไม้อะฮะก็
ค่ะ
ใช้ลูกไม้ช่วยค่ะ
คิดว่าน่าจะเป็น เบอร์3
น่าจะเป็นเบอร์3
น้องขวัญแล้วครับชุดไหนเป็นชุดนอนของจริงของน้องขวัญ
ใช่ป่ะขวัญ
เบอร์3ค่ะ
เป็นอันว่าตอนนี้น้องหยดน้ำได้ใจเราไปดวงเป็น
2 ดวง
เย
ได้2 ดวง
สองดวง้แล้ว
อ่ะมีใจอีกเยอะเลยคิดว่าหยดน้ำจะยิ้มหรือไม่ยิ้มเบรกหน้าเรามาทาย
อ้าวเรามาลุ้นกันว่าน้องหยดน้ำของเรายิ้มได้หรือยัง
เป็นเสือยิ้มยากเสือยิ้มยากค่ะ
สไลเดอร์สไลเดอร์
เมื่อกี้นะครับเราคุยกันมาถึงเรื่องชีวิตก่อนแต่งงานไปแล้วตอนนี้มาคุยชีวิตหลังแต่งงานกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงหลังแต่งงานไปแล้วมีชีวิตเปลี่ยนแปลงยังไงใครมาดูแลกันยังไงครับ
ถ้าพูดถึงนิสัยไม่เปลี่ยนค่ะคือมันดีที่ตรงนี้ค่ะว่าขวัญกับพี่ปูเนี่ยตอนเป็นแฟนกันนะคะนิสัยเป็นยังไงออกมาหมดตอนนั้นเลยค่ะคือมันแบบไม่เสแสร้งไม่มีการกักค่ะ
ไม่มีกั๊ก
ฉันเป็นอย่างนี้เธอเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้นพอแต่งงานไปเราไม่ต้องปรับอะไรมากเลย
ค่ะ
แต่จะปรับนิดหน่อยก็คือเรื่องชีวิตความเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าอยู่ๆมาอยู่
ใช่ใช่ค่ะ
กับอีกคนนึงต้องเจอหน้ากันทุกวันทั้งวันทั้งคืนด้วย
ใช่ค่ะแต่นิสัยเนี่ยเหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิม มีหลักการอยู่ข้อใหญ่ ๆ คือ
อืม
อันนี้เป็นกฎของพี่ปูซึ่งพี่ปูเขาบอกขวัญมานะคะคือว่าถ้าเวลาเรามีปัญหาทะเลาะกันนะคะให้คุยกันเลยค่ะเคลียร์กันวันนั้นใช่ไหมพี่ปู
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้ลืมนะ
ห้ามข้าม
รีบเคลียร์ซะเลย
ห้ามข้ามวัน
วันข้ามคืน
อืม
แต่ก่อนเป็นคนแบบนี้ค่ะคือเวลาทะเลาะกันอย่างเงี้ยขวัญก็จะเดินหนีแบบยังไม่อยากจะคุย เพราะว่าไม่มีอารมณ์จะคุยค่ะ แต่พี่ปูบอกไม่ได้นะต้องคุยกันเพราะว่าถ้ายิ่งเดินหนีเนี่ยมันจะยิ่งคุยกันไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
และอีกประเด็นหนึ่งครับที่ตอนนี้ทำให้ไม่มีการงอนกันเกิดขึ้นเท่าไหร่เลยก็คือเขามีตัวเชื่อม
ใช่มีน้องหยดน้ำ
ใช่ใช่ ครับ ก็พอตั้งแต่มีหยดน้ำใช่ไหมฮะเราก็แบบไม่มีฉันไม่มีเธอนะทุกอย่างก็เป็นลูกหมดเราก็เลยแบบไม่ค่อยได้ทะเลาะกันเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องลูก
ครับ อืม
ไม่ได้ทะเลาะกันกลายเป็นว่าคุณแม่กับคุณลูกทะเลาะงอนกันเอง
เป็นหลัก
บ่อยครั้ง
ใช่
บ่อยไหมคะ
บ่อยมากบ่อยมากค่ะ
ส่วนใหญ่จะงอนกันเรื่องอะไรลูก
เห็นอย่างนี้นะคะดื้ออยู่ที่บ้านแต่ว่าพูดคุยเก่งนะคะเขาเป็นเด็กคุยเก่งแต่ต้องคุ้นเคยค่ะต้องคุ้นกัน
ค่ะ ต้องใช้เวลาปรับตัว
ต้องใช้เวลาค่ะแล้วก็มีคือเขาจะค่อนข้างเป็นเด็ก spoil นะคะเพราะว่าเป็นลูกคนเดียวเป็นหลานคนเดียวของคุณ
โอ้โหคุณย่า love สุดๆ
ใช่ใช่ค่ะก็บางทีจะเอาไอ้เนี่ยแม่ไม่ให้แม่ก็เอาแต่ใจเหมือนกันเพราะเป็นลูกคนเดียวเหมือนกันนะคะ
เออ
<laughs> ก็แบบไม่ได้นะลูกอย่าเพิ่งเอาตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ นี่วิ่งขึ้นไปฟ้องพ่อเลยค่ะ
ซึ่งพ่อก็ลูกคนเดียวเหมือนกัน
ลูกคนเดียวกันทั้ง3คนเลยค่ะ
แล้วลูกคุณพ่อต้องเคลียร์ให้ไหมคะ
ไปกันใหญ่
ก็ฮะก็จะเป็นคนกลางให้เสมอครับก็บางทีถ้าเกิดคุณแม่ใจร้อนไปหน่อยก็บอกแม่ใจเย็นๆหน่อยนะฮะแล้วก็คุยกับลูก จริงๆหยดน้ำเขาพูดรู้เรื่องอะฮะถ้าเกิดมีแบบพูดด้วยเหตุผลนะ
ค่ะ
ครับ
และต้องพูดแบบนิ่มๆนิ่งๆด้วย
นิ่มๆใช่
ห้ามบังคับด้วยแบ่งหน้าที่กันยังไงบ้างครับในบ้าน
บาง
จริงๆส่วนใหญ่ขวัญนะครับจะ เป็นแม่บ้านนะฮะก็ดูแลลูกดูแลเรื่องอาหารการกินให้ผมบ้างนะฮะ
ลูกคนโต
ผมเป็นลูกคนโตนะก็ต้องดูแลกัน
เห็นบอกว่าดูแลหมดเลยดูแลชุดนอนดูแล
อืมครับ
คุณขวัญต้องดูแลให้หมดไหมคะ
ค่ะก็เพราะว่าขวัญ ไม่ได้มีงานเยอะไงคะแล้วก็ทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะคะคือตั้งแต่แต่งงานกันใหม่ๆอะค่ะก็จะต้องหยิบชุดนอนเตรียมไว้ให้เขา
อืม
เวลาเขากลับมาปุ๊บเขาจะได้ไม่ต้องเปิดตู้เสื้อผ้านะคะควานหาชุดนอนเพราะว่าขี้เกียจมาเราขี้เกียจมานั่งพับให้เขาที่หลัง
น้องหยดน้ำนี่ใส่เหมือนใครอ่ะ
ทั้งคู่ค่ะทั้งคู่
จะเหมือนคนละแบบ
เหมือนคนละแบบค่ะ
เหมือนขวัญตรงไหน
เหมือนขวัญตรงที่เป็นคน ใจร้อน นะคะ ขวัญกับพี่ปูเลยค่ะเหมือนกันค่ะใจร้อนลูกได้มาเลยค่ะนิสัยตรงนี้
เต็มเต็
เต็มเต็มค่ะใจร้อน
โอ้โหไฟเจอไฟ
เอาแต่ใจก็เลยชื่อหยดน้ำไงคะชื่อน้ำ
เพื่อจะได้เย็นขึ้น
จะได้มาดับไฟ
คุณย่าบอกว่าจะได้ เย็นเย็นขึ้นมาดับไฟค่ะ
หยดคงเอาไม่อยู่มั้งฮะคงต้องเป็นน้องดับเพลิง <laughs> จะดับได้
ต้องมาเป็นคันรถใช่ไหมคะ
เอาเป็นคันรถ
ค่ะ แต่เขาจะแล้วก็เป็นคนขี้ใจน้อยเหมือนขวัญค่ะ เป็นคนขี้ใจน้อยเหมือนขวัญอะไรนิดอะไรหน่อยเขาจะเป็นเด็กที่แบบว่า พอแบบเสียใจนิดหน่อยเป็นเด็ก sensitive มากเลยนะคะ
เขาจะรู้สึกทันที
เพลงเพราะเพลงแบบช้าๆอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ฟังเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่เอาเลยแล้วก็ อะไรนิดหน่อยเนี่ยเขาก็จะร้องไห้แบบบางทีน้ำตาไหลเนอะแบบว่า
อืม
ไหลมาเองอะค่ะ
อ
ไม่ได้แบบร้องโวยวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ื ม
แอบร้อง
ก็เหมือนคุณพ่อตรงไหนครับ นอกจากใจร้อนเหมือนตรงไหนอีก
เหมือนพ่อตัวไหนคะ
รักความสะอาด คุณพ่อจะอนามัยสุดๆ
<laughs> ไอ้
คุณลูกก็จะได้มาเต็มๆไหมคะ
ใช่เขาก็จะติดนิสัยชอบล้างมือรักสะอาดนะฮะก็คือจริงๆปูเป็น
ใช่
ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ
ครับ ดีไหมคะ
ดี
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 ค่ะ
ค่ะ
จ้ะจ้ะ
ขอความคิดเห็นของหัวหน้าครอบครัวใช่ไหมคะ
แต่บางทีเห็นก็ว่ามันก็บางทีมันก็มากเกินไปหน่อยนะคะ
จริงๆมันมีที่มาที่ไปจ้ะ
ใช่
เออ
แหม
ว่าไป
มันต้องมีปากมีเสียง
อึดอัดอยู่นาน
มาถึง
บ้างคุณ
แล้ว
นานๆขอสักครั้ง
อ่ะเล่ามาแล้วพูดมาเลย
ไม่คือปูจริงๆเนี่ยเป็นคนธาตุอ่อนนะฮะเป็นตั้งแต่เป็นกรรมพันธุ์มาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านปูจะไปทานข้าวข้างนอกอะไรต่างๆแบบอาหารแปลกๆก็ส่วนใหญ่ก็จะ
ค่ะ
ต้องเข้าห้องน้ำนะฮะกับท้องไม่ดีเราก็เลยต้องระวังอาหารการกินตั้งแต่เด็กจนมันติดเป็น
อ๋อ
มัน
นิสัยไป
เป็นนิสัย
ติดมา
ครับ
เลย
เวลานี้เป็นอนามัยโลกไปด้วยนะฮะน้องหยดน้ำมีห้ามสูบบุหรี่
มีอยู่วันหนึ่งผมนอนอยู่ในห้องเขาก็เดินขึ้นมาเขาสติ๊กเกอร์มาเขาแปะไว้ที่กำแพงแล้วสติ๊กเกอร์มันเขียน no smoking
ค่ะ
นะ
ใครซื้อให้ครับคุณแม่หรือเปล่าลูก
ใครซื้อให้ลูกคุณย่าซื้อให้ใช่ไหมครับ
เขาเดินไปห้างกับคุณย่าค่ะแล้วเขาก็ไปเลือกเองค่ะ
อ
ไปหยิบเองค่ะ
ืม
อือฮึแล้วเขาหันมาบอก Daddy no smoking แปลว่าห้ามสูบบุหรี่อย่าสูบนะ
อ๋อ เหร
<laughs> ฮะเราบอกโอเคไม่สูบจ้ะและอย่าแอบสูบนะ
อ โอ้
<laughs> รู้ทันอีกต่างหาก
รู้ทัน
ถ้าแอบสูบก็ตามขึ้นไปเจออีก
ใช
โอ๊ยดึงไม่ให้ไปไปไหน
่
daddy ไปไหนพอสมมติพี่โบจะขึ้นต้องขึ้นไปสูบบุหรี่ข้างบนนะคะที่มันเป็นที่โล่งๆ
ค่ะ
daddy ไปไหน ไปไหนไม่ให้ไปไม่ต้องไป
รู้ทัน
เขาบอกทิ้งเดี๋ยวนี้
รู้ทัน
เขาก็จะ
อืม
สั่งเราเสร็จสับ
โอ้โห
แล้วได้ผลไหมคะ
ก็ได้ผลนะครับก็ลูกสั่งก็ต้องทำนะ
ไม่ใช่แค่ห้ามสูบบุหรี่คุณหวงคุณพ่อมาก
คือตอนนั้น เขายังเด็กอยู่นะฮะเล่นเรื่องพิษกุหลาบนะครับนั้นในเรื่องเราจะมีลูก
ค่ะ
นะแล้วลูกก็จะเป็นโรคหอบหืดต้องพ่นยาอะไรอย่างเงี้ยหยดน้ำก็จะบอกว่าเฮ้ย daddy เป็นใครอะทำไม daddy กอดคนนั้นด้วยเราบอกอ๋อเขาเล่นเป็นลูกพ่อแล้ว
อ๋อ
daddy ทำอะไรอ๋อพี่เขาไม่สบายจ้ะ daddy ก็เลยต้องเอาเครื่องพ่นจมูกไปให้ แล้วเขาก็บอกหยดน้ำก็ไม่สบาย
อยากพ่นจมูกบ้าง
อ๋อ
<laughs> ให้ดูแลด้วย
อ้อน
อ๋
อ้อนอยากให้
อืม
อห่วงไม่ให้มีเด็กอื่นไม่ได้ห่วงว่าพ่อไปเล่นกับนางโอ่งนางเอกอะไรไม่ได้ห่วงใช่ไหม
แค่เห็นไปกอดเด็กคนอื่นมากกว่า
อืม
อ๋อแค่นั้น
ฮะ
ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเขาก็เป็นเด็กไงแล้วเป็นลูกอะไรอย่าง
ใช่ใช่
ลูกคนเดียวด้วย
เงี้ย ตอนนี้
แต่ของแม่ค่ะไปกอดนางเอกคนอื่นบอกว่าทำไมไม่กอดแม่บ้าง <laughs> นิสัยเหมือนกัน
อยากให้กอดมั่ง
ทำไมไม่กอดแม่อย่างนี้บ้าง
ก็แม่เล่นไม่ใส่ชุดนอนอย่างนั้นแล้วนี่
ใส่เสื้อยืดคอปิดอย่างนี้ก็ไม่ไหวใช่ไหม
คุณปูเดี๋ยวคืนนี้จัดให้
เอาไป3 ชุดเลยเดินแฟชั่นโชว์ไปเลย
อภินันทนาการโดยพี่แหม่ม
เดินให้สุดแคทวอล์กเลยนะคะตอนนี้น้องหยดน้ำเรียนชั้นไหนแล้วคะลูก อนุบาล
บ้านสาม
3เหรอ
อนุบาล
อืม
อนุบาล
สี่
อนุบาล4
3
สาม
3
หนูเรียนเปียโนด้วยเหรอคะ
ตอบสิลูกเรียน
อ
ว้
ค่ะ
ื
าวปกติเวลาน้องไปเรียนพิเศษใครไปส่งคะ
ม
นะคุณแม่ครับ
ส่วนใหญ่ก็ขวัญค่ะ
คุณ
ไม่
พ่อไปส่งบ้างไหมคะ นาน
ใช่ค่ะนานๆ
นานๆขนหนึ่ง
น
ๆนานๆ
ครับ
านๆ
ที
โอ้อย่างงั้นคำถามนี้เราถามคุณพ่อเลยน้องหยดน้ำ
ถามดีกว่าถามคุณพ่อเลยดีกว่า
เอาแล้วหยุดนะมาลุ้นแล้ว
ต้องถามคุณพ่อนะคะ คุณพ่อจะรู้ไหมนะว่ากระเป๋าที่ไปเรียนเปียโนของหนูเนี่ยเป็นกระเป๋าใบไหน
อันไหน ดึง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 
โอ้ยนี่เหมือนกันเกินไปเปล่า
ดึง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  อันไหน
อันไหนนะ
ใช่ไหมครับ
โอ้ยพี่แอบอกพี่แอบอก อันที่ สอง เอ๊ะอันนี้ใช่หรือเปล่า อันไหนคือของหยดน้ำอันที่
สอง
ถูกต้อง เก่งแบบนี้ได้ใจเราไปอีกหนึ่งดวงเป็น
กี่ดวงแล้วครับ
3 ดวงแล้วค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะกินน้ำเราหมดแก้วแล้วตอนนี้น้องหยดน้ำเริ่มหนาวแล้วขอพักให้หายหนาวแป๊บหนึ่งค่ะ
รอบต่อไปเรามาลุ้นว่าน้องหยดน้ำจะยิ้มไหมครับ
สักครู่ค่ะ
บ้านเรา
บ้านเรา
นี่ห้องใครเอ่ย
ห้องใครคะ ห้องรับแขกค่ะ
ห้องรับแขกครับ
โอ้มีของอะไรก็ไม่รู้
อุ้ยนี่ลูกใคร เมื่อกี้ใครเอ่ย
เหมือนร้านขายของเล่นไหมครับ
โอ้โหของเล่นโอ้โห
นี่บางส่วนเก็บเข้าตู้ไปแล้วแล้วก็บริจาคไปแล้วนะคะ
มีขายไหมคะ โอ้โห
นี่ก็โรงเรียนอนุบาลเด็ก
นึกว่าโรงเรียนนี่ใช่กำลังจะบอกว่าเปิดโรงเรียนอนุบาลได้เลยอ่ะ เอ๊ เห็นอะไรแปลกๆบ้างไหมคะ
เห็นไหมหยดน้ำ ตรงก่อนเข้าบ้านนะคะแล้วที่จะมีป้ายแดงๆติดอยู่ที่หน้าประตูบ้าน
ค่ะ
หน้าประตูกระจกนะคะ
ไม่ใช่บ้านเรา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ของไม่ใช่
ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของของเรา
อีกอันหนึ่งนะคะก็ รู้สึกจะเป็น รูปใช่ไหมลูก
ลูกช่วยลูกช่วยค่ะ
รูปใครคะ
รูปคุณพ่อป่ะ คุณพ่อรูปคุณพ่อปูป่ะคะ ใช่ป่ะคะกับใครคะกับคุณแม่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว้ายโอ้โห
ไม่ใช่อ้าว ไม่ใช่กับ
รูปพ่อน่ะใช่แต่แม่ไม่ใช่
3
สามนี่อะไรอ่ะ แผ่นรูปอะไรก็ไม่ทราบค่ะ
อยู่ในห้องรับแขก
อยู่ในห้องรับแขก
อ่ะไปดูกันค่ะ อันแรกแผ่นนี้คือสีแดงนี่ใช่ไหมคะที่บอก
อันเนี้ยหนึ่ง ค่ะใช่ค่ะ อันเนี้ยเด่นนะเมคอัพ
Makeup Delivery
อันเนี้ยค่ะ
อันนี้คือว้าย
เอ๊ะนี่ไม่ใช่ขวัญนะ
คนละขวัญคนละขวัญ
คนละขวัญคนละขวัญ
อ๋อ
โอ
หน้ทางสู่ เถ้าแก่ใหม่ ไม่ได้สังเกต
ข้อสุดท้ายก็เท่ากับไม่ถูกไปนะ
ได้ใจเราไป 2ดวงนะคะรวมทั้งหมดเป็น 5 ดวง
5 ดวง
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ